สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยครับ มาพบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับ กับพระสามกษัตริย์รุ่นกูให้รวยครับ ปีสองห้าสามหกโอ้โห รุ่นนี้ก็จะเป็น กระไหลทองกระไหลเงินนะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงนะครับกระไหลทองก็เป็นลงยาพื้นแดงกระไหลเงินลงยาพื้นน้ำเงิน และเนื้อทองแดงเป็น ลงยาพื้นเขียวครับ เหรียญก็เป็นรูปแบบเหรียญรูปไข่พิมพ์หลวงพ่อคูณพิมพ์ครึ่งองค์นะครับอ่ะ มาดูกันกับความสวยเหรียญแรกครับ กระไหลเงินก่อนเลย มาดูกระไหลเงินครับ โอ้โหนี่ปีสองห้าสามหกนะครับ ด้านข้างคล้ายๆกีบดอกบัวได้ไหมครับ อย่างเงี้ยนี่ข้างบนครับนี่ นี่คล้ายกระไหลเงินนะครับ หรือชุบนิกเกิลเนี่ยเหมือนชุบนิกเกิลเลยเนาะนี่ครับเขียนชื่อบนว่าข้างบนเขียนว่าสิริมงคลกูให้รวยครับ สิริมงคลกูให้รวยนะครับนี่ ก็มีเป็นดอกเป็นยันนะครับ ด้านหน้าก็เป็นพินนี่หลวงพ่อคูณ ในตาก็ชัดอยู่นะครับอ่ะอีกหนึ่งเหรียญครับ หนึ่งเหรียญก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงลงยาพื้นเขียว นี่ในตาหลวงพ่อชัดไหมโอ้โหชัดอยู่นะ นี่ครับมาดูในสังเกตในตาไว้ นี่โอ้โห ชัดเลย นี่ลงยาพื้นเขียวด้านหลังก็ เขียนชื่อรุ่นเหมือนกันมีต่อโค้ดตรงไหนไหมไม่น่ามีนะปีสามหก ก็ไม่ค่อยมีดูห่วงหน่อย ห่วงเป็นแบบในห่วงปกตินะครับนี่ นี่ดูเส้นดูสายดูรอยแตกรอยแยกดู ดูความคมขององค์พระนะครับ สุดท้ายก็จะเป็น กระไหลทองนะครับกระไหลทองอ่ะให้ดู กระไหลทองลงยาพื้นแดง กระไหลทอง นี่กระไหลทองนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อคูณนะครับ กับพระปีสองห้าสามหกนะครับ ก็ฝากติดตาม YouTube เอ็ม สายบุญด้วยละกันนะครับ ใครสนใจบูชารุ่นไหนก็ติดต่อที่ เฟซ เอ็ม สายบุญหรือ ไลน์ ไอ ดี นะครับซุป เอ็ม หกเจ็ดหกเก้า นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ